วิธีง้อแฟนยังไงให้หายงอนในคู่รักนะคะ ต้องมีอยู่แล้วที่จะต้องแบบ มีเรื่องที่แบบว่าขัดใจกันใช่ไหมคะทำให้ฝ่ายงอนไม่อยากพูดกับคุณไม่อยากคุยกับคุณใช่ไหมคะวันนี้ครูนุชมีวิธีที่จะทำให้แฟนคุณเนี่ยหายงอนได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อ 1 ขอโทษด้วยความจริงใจ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ทำผิด เป็นฝ่ายที่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแล้วก็งอนคุณ คุณต้องขอโทษเธอด้วยความจริงใจแบบลูกผู้ชายแมนๆไปเลยนะคะว่าฉันทำผิดไปแล้วนะ ฉันขอโทษเธอนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยจะทำให้เธอไม่พอใจ จะทำให้เธอเนี่ยงอน จะทำให้เธอเนี่ยเสียใจไม่สบายใจ คุณต้องขอโทษเธอด้วยความจริงใจ ถ้าคุณอยู่ใกล้เธอก็โอบกอดเธอนะคะ จับมือเธอ แล้วก็ สัมผัสกับเธออะไรแบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ควรที่จะโทรไปหาเธอ แล้วก็ขอโทษเธอด้วยความจริงใจ ด้วยน้ำเสียงที่แบบจริงใจจริงๆ มีเหรอคะ แฟนเราเนี่ยเขาจะแบบ ไม่ให้อภัยคนที่รักนะคะ นี่แหละการที่เราขอโทษจะทำให้แฟนคุณหายโกรธหายงอนคุณค่ะ ข้อ 2 สื่อสารอย่างชัดเจน การที่คุณนะคะพูดเปิดอกกับเธอถึงความรู้สึกและปัญหานั้นเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทำให้เธองอนเนี่ยมันคืออะไร พยายามที่จะพูดเพื่อปรับความเข้าใจกันนะคะ การที่คนสองคนเนี่ยพูดอย่างเปิดอกเพื่อปรับความเข้าใจกันเนี่ย แล้วก็เธออาจจะบอกคุณว่าฉันไม่ชอบที่เธอทำแบบนั้นแบบนี้นะ เธออย่าทำแบบนี้อีกได้ไหม และคุณก็ต้องรับปากกับเธอนะคะว่าจะไม่ทำอีก แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การที่เราพูดเปิดอกกับแฟนแบบนี้นะคะ จะทำให้ แฟนเนี่ยเขารู้สึกดีมากยิ่งขึ้น และทำให้เธอเนี่ยหายโกรธคุณได้แบบรวดเร็วค่ะ ข้อ 3 ให้เวลาและพื้นที่เธอ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยงอน คุณต้องให้เวลาและพื้นที่เธอด้วยนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยพูดอย่างเปิดอกกับเธอแล้ว ขอโทษเธอแล้ว คุณต้องให้เวลาเธอคิด ให้พื้นที่เธอเนี่ยได้มีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างนะคะ แล้วก็คิดว่าเอ้ยบางทีฉันอาจจะงอนแฟนฉันนานเกินไป อาจจะเป็นปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ให้เธอได้ทบทวน ได้พูดคุยกับตัวเองนะคะ และเมื่อเธอคิดทบทวนพูดกับตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวเธอก็แบบ มาพูดดีกับคุณ โทรมาหาคุณ ฉันหายงอนแล้วนะ ไปกินข้าวกันไหม อะไรแบบนี้นะคะ และนี่แหละที่จะทำให้แฟนเนี่ยหายงอนได้แบบง่ายๆค่ะ ข้อ 4 สัญญาว่าจะไม่ทำอีก เมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าปัญหานั้นเนี่ยที่ทำให้เธองอนเนี่ยมันคือปัญหาอะไรนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะพูดจาแบบไม่ให้เกียรติเธอใช่ไหมคะ คุณอาจจะพูดประชดประชันเธอนู่นนี่นั่น หรือว่ากลับบ้านมาดึกแล้ว คุณรู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไร แล้วเธอบอกคุณแล้วนะคะว่าเธอไม่ชอบ คุณก็ควรที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น และสัญญากับแฟนว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วต่อไปเนี่ย เวลาที่ฉันพูดเนี่ย ฉันจะคิดก่อนพูดเสมอ ฉันจะพูดให้เกียรติเธอ เมื่อสัญญาแล้วนะคะ ต้องทำนะคะ ไม่ใช่สัญญาแล้วก็ลืมแล้วก็ทำอีก แบบนี้นะคะ เธอไม่ให้อภัยคุณแน่นอน แล้วก็อาจจะงอนไปแล้วงอนไปเลย แล้วก็ไม่กลับมาหาคุณอย่างแน่นอน ดังนั้น สัญญาต้องสัญญาต้องเป็นลูกผู้ชาย สัญญาแล้วต้องทำค่ะ ข้อ 5 แสดงความรักเมื่อทำทุกอย่างแล้วนะคะ เมื่อเธอเริ่มที่จะแบบหายงอนแล้วยิ้มได้แล้วต้องแสดงความรักกับเธอนะคะ การแสดงความรักเนี่ยหมายความว่าทำให้เธอได้รู้ว่าคุณรักเธอมากแค่ไหน และเธอเนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากแค่ไหนนะคะ อาจจะแบบแสดงความรักแล้วใช่ไหมคะก็ชวนว่าเดี๋ยวฉันพาไปกินอาหารร้านที่เธอชอบนะร้านนี้เธอชอบมากๆเดี๋ยวฉันพาเธอไปการที่พาเธอไปในสิ่งที่เธอชอบสถานที่ที่เธอชอบเนี่ยเธอจะหายงอนเป็นปลิดทิ้งแล้วนะคะ และนี่ก็คือวิธีนะคะที่จะทำให้แฟนหายงอนง้อแฟนให้หายงอนได้แบบง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วที่สุด ลองเอา 5 วิธีนี้ไปใช้นะคะ แล้วยังไงคอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะว่าได้ผลยังไงค่ะ แต่คุณนุชเชื่อเลยนะคะว่าได้ผลยอดเยี่ยม 100% ค่ะ